นี่ฮะ เมื่อคนเข้ากันได้ที่นะฮะเรามาชิมกันดีกว่ามา สวัสดีครับผมชิงชัยมาครับนะฮะวันนี้ผมจะมาทำบะหมี่แห้งกากหมูนะครับนะอยากกินมานานแล้วก็เลยถือโอกาสทำเลยวันนี้นะฮะก่อนอื่นผมจะเจียวกากหมูก่อนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่เจียวให้กรอบทั้งหมดนะฮะผมจะแบ่งพักไว้นะครับผมนะฮะอยากกินตอนไหนก็เอามาเจียวกรอบได้นะครับ หลังจากนั้นนะเมื่อเจียวกากหมูเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเจียวกระเทียมครับอ่า ผมจะเอาน้ำมันที่ผมเจียวกากหมูเลยฮะมาเจียวกระเทียมนะครับ เมื่อเจียวกระเทียมเสร็จก็จะเอาไปใส่ในถ้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยน้ำมันที่ผมเจียวกระเทียมนะฮะผมก็จะมาผัดกับพริกป่นนะฮะ กลิ่นหอมของน้ำมันเจียวกระเทียมนะครับบวกกับพริกป่นนะฮะโอ้โหสุดยอดครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมจะทำน้ำซอสบะหมี่นะฮะผมจะติดเตาแล้วก็ตั้งหม้อไว้นะครับ หลังจากตั้งน้ำเสร็จนะฮะผมจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครับผมจากนั้นจะใส่เป็นผงปรุงรสนะฮะ นี่ เอาแล้วผมจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อเพิ่มความหวานนะฮะ จากนั้นเราจะเคี่ยวส่วนผสมทุกๆอย่างนะครับให้เข้ากันนะฮะให้เป็นน้ำเดียวกันเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับผมจะเพิ่มเติมสีสันด้วยการใส่ซีอิ๊วดำนะครับเล็กน้อยนะฮะเหยาะไป และก็เรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำราดบะหมี่ของเราครับผม ต่อไปผมจะมาลวกเส้นนะครับผมนะฮะ เส้นหมี่เหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนนะครับผมก็จะคลี่มันออกมาก่อนนะครับ นะ จากนั้นนะผมจะเอาเส้นหมี่เหลืองนะที่คลี่ไว้ตะกี้นะมาล้างน้ำเพื่อเอาแป้งออกนะครับนะ ล้างน้ำเพื่อเอาแป้งออกนะครับถ้ามันยังมีแป้งอยู่เนี่ยเวลาลวกเส้นน่ะ เส้นมันก็จะจับกันเป็นก้อนนะครับ นะกินก็จะเละๆไม่อร่อยนะฮะ นะเมื่อน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเส้นบะหมี่ของเราไปลวกเลย นี่ฮะเอาเส้นที่ได้นะครับที่ลวกได้ตะกี้เนี่ยมาใส่ในชามของเราเลยนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันเจียวนะครับ น้ำมันที่เราเจียวไว้กี้นี้นะฮะมาคลุกๆเส้นนะครับ อ่ะ คลุกนี้เลยคลุกนี้เลย เราไปลวกผักกันต่อครับ ผมก็จะใช้เป็นถั่วงอกนะฮะ ลวกแล้วก็มาใส่ในชามเลยนะครับ และผมก็จะราดน้ำราดนะครับใส่ในบะหมี่เลยนะครับ แล้วตามด้วยกากหมูกระเทียมเจียวครับ ใส่ไปเลยครับเน้นๆนะฮะ แล้วผมก็จะพยายามซ้อนในกระเทียมเจียวนะครับเพราะว่าน้ำมันเจียวนะเราใส่ไปบ้างแล้วนะฮะ แล้วตามด้วยพริกที่เราไปผัดกับในน้ำมันเจียวกระเทียมนะครับ โอ้ยนี่ฮะเน้นๆเลย ขาดไม่ได้คือถั่วป่นครับถั่วคู่ป่นนะฮะนี่ฮะ แล้วนี้ฮะ ปรุงรสด้วยพริกดองนะฮะเอ้ยพริกน้ำส้มนะครับ อืม เน้น โรยด้วยผักโรยนะครับผมจะใช้เป็นตั้งโอแล้วก็ผักชีไปเรื่อยนะครับสองอย่างเท่านั้นพอนะฮะประมาณนี้ครับ นะไฮไลท์ของเรานะครับกากหมูนะฮะใส่ไปเลยครับอยากจะได้ขนาดไหนโรยเข้าไปเลย โอ้โห เอาแค่นี้พอฮะเหลือๆให้เด็กๆทานบ้างนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมบะหมี่แห้งกากหมูครับ เอาเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะฮะนะมาคนกันก่อนนะ โอ้ เครื่องเน้นๆครับ บะหมี่แห้งกากหมูนะฮะ น้ำซอสนะครับคือถ้าใครแบบว่า ชอบแบบฉ่ำๆหน่อยก็ราดเยอะหน่อยนะครับนะแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับอ่า ผมก็ปรุงประมาณนี้มา เมื่อคนเข้ากันได้ที่นะฮะเรามาชิมกันดีกว่ามา มาฮะ ลองเส้นก่อน
ตัวแก้ว
รอครับกากหมู
ตัวแก้ว ตัวแก้ว ตัวแก้ว
หืม หกแล้วเหรอ อืม สุดยอดครับผม
ตัวแก้ว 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 ตัวแก้ว
อืม แต่กี้ว่าจะกินข้างนอกนะครับไม่ไหวครับแดดส่องนะฮะมาลองชิมข้างในดีกว่านะครับนะ เน้นๆครับดูฮะ
อร่อยไหม
หืม
อร่อยอร่อยไหม
อร่อยครับอืมอ้าวนะ ดูครับ หืม
ร่วง
หืม
ร่วง
ร่วงเหรอ
ใช่
แล้วอร่อยไหมกากหมูอะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อย
เออบอกบอกบอกเลย
อร่อยมาก
อะไรอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอ้ยเอากินอร่อยกินครับอร่อยกินนี้เอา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  เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไง
สุดยอดไหม
เป็นชอบไหมโอ้กัดดังกรบเลยอ่ะ มากัดเนี่ยอืมโอ้กัดกัดเลยกัดเลย
มากไหมอร่อยมากไหม
อร่อย
สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบนะครับในเมนูนะฮะพวกกากหมูบะหมี่แห้งกากหมูเนี่ยรีบไปซื้อไปหานะฮะเอามาทำกันได้เลยเพราะว่าตอนนี้ แคบหมูกากหมูเนี่ยตัวเนี้ยที่มาทำกากหมูกำลังถูกเลยฮะที่ผมซื้อมานะครับเป็นแคบไหลโลละสี่สิบเจ็ดบาทนะครับซื้อมาประมาณ เก้าขีดนะครับ นะฮะก็จะได้กากหมูประมาณนี้อันนี้ผมแบ่งทอดนะครับเนี่ยผมแบ่งทอดเอานะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็เก็บไว้กินวันหลังนะครับนึกอยากจะกินวันไหนก็เอามาทอดนะมา โอ้ย
เอา เอา อืออืออือ
โอ้โหเน้นๆครับ โอ้ย จะติดคอไหมวะไม่ติดหรอกเนาะอ่ะหนึ่งสองสามมา
มันใส่ นะ
แบ่งกัน
มา
อืม น้อย น้อย งบ อืม กรอบแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
มา กนะครับอีกทีชิงชัยนะฮะ
ครับ
ชิงชัยบอกบอกเขาบอกคุณเพื่อนนะชิงชัยนะฮะ
ครับ
ชิงชัย
ครับ
โอเค อ่าโอ้โหสุดยอดฮะ มา คำนี้ขอเบิ่มๆครับ แบบหมุนเดียวจบฮะ เฮ้ยอ่าจะได้ไหม
บ๊ายบาย
มาเอาอื่นออกก่อนขอแบบกากหมูล้วนๆครับผม
ไปเจ
ผมปาก
พูดไหม
อืมอืม อืม
พูดไหม
ผมเอาเต็มปาก
ไหนไหน
หืม
ไหนไหน
อะไรวะแปลดิ
พูดไหม
ไหนไหน
หน่อยน้ำหนัก พูดไม่ได้จำ
พูดพูดไหม
อ่ะอ้าว เดี๋ยวคลิปนี้นะครับบะหมี่แห้งกากหมูก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครอยากให้ทำอะไรนะครับผมอยากให้กินอะไรเมนมาได้นะครับเพื่อนๆครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่
ใกล้ๆก่อนใกล้ๆ
มามา
ตรงนี้ใกล้ๆไปยืนใกล้ๆพ่ออ่ะมา
อืม สวัสดีครับ ชิงชัย
บอกครับ
ดังๆชิงชัย
บอกครับ
เอ้ย